สวัสดีครับเพื่อนๆต้อนรับเข้าสู่ทุนน้อยร้อยคลิปนะครับ ที่ผมได้พูด ในช่วงท้ายคลิปของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ กับการเล่นสูตรนะครับค่าเกณฑ์ 63,000นะครับ หรือว่าจะ 64,000นะครับขึ้นไปนะครับเล่นยังไง ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือจะเหมือนเลยก็ได้นะครับ ในสูตรค่าเกณฑ์140นะครับ กด auto turbo นะครับ ข้างๆ10รอบปล่อยหมดนะครับ แต่ที่ผม เคยบอกไปแล้วเหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้ bet ล่างไม่จ่ายนะครับ นะทุนน้อยนะครับทุน10นะไม่จ่ายนะผมก็เลยมาลองเล่น bet 9เลยกับทุน100นะครับเพราะว่า9 บาททุน100ก็หมุนได้10รอบพอดีนะครับ เพื่อน ส่วนหน้าลายนะผมได้เช็คมาแล้วนะครับก็คือหน้าลายเงินนะครับผมเช็ค นะคือเล่นแล้วจ่ายนะครับ จ่ายแตกอะไรดีกว่าสองลายที่เหลือนะครับ นะ ก็วิธีเล่นนะครับเพื่อนๆก็ลองเช็คเลยนะเพื่อน หน้าเว็บมันมีแค่3ลายเองนะครับหน้ามงกุฎช่อง1ช่อง5แล้วก็หน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5แล้วก็หน้าลายองุ่นนะครับ กับทหาร เพื่อนเช็คได้เลยนะครับเพราะว่า แต่ละยุคนี่ผมว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ลองเล่นดูนะครับเพื่อน ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ดูเขาเล่น bet 30จ่าย45จ่าย75จ่าย bet 15จ่ายนะเพื่อนเพื่อนเช็คเองได้เลยครับ นะ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ มี skill อยู่แล้วครับ แค่ว่าเรายังหาไม่เจอนะ skill ของเรา นะครับ เพื่อนลองเล่นดูครับและลองสังเกตนะครับ ว่าเราเล่นช่วงค่าเกรดนี้นะครับเรากดแบบไหนหน้าแตกนะครับ แล้วก็จำไว้นะครับ นั่นนะครับคือ skill ของเรานะครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นะผมก็เนี่ยอย่างที่บอกผมก็เล่นเล่นนะครับผมก็ดูว่าเอ้ย เวลานี้เราเล่นในค่าเกณฑ์นี้เราเล่นแบบนี้แตกนะครับผมก็จำไว้นะครับ นะแล้วก็มาเล่นแบบเดิมครับมันจะต่างกันที่ bet อย่างเดียวนะครับที่ผมบอกนะ บางทีวันนี้ bet ล่างจ่าย bet บนไม่จ่ายนะบางทีอีกวันนึง bet ล่างไม่จ่าย bet บนจ่าย bet กลางจ่ายนะครับนะ ก็เหมือนที่บอก2-3 วันมาแล้ว bet ล่างมันไม่จ่ายเลยนะครับผมก็เลยขึ้นมาเล่น bet กลางแล้วก็ bet สูงนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นที่ bet 9นะครับ นะหน้าเปิดผมจะเล่น bet 9สมมติว่าเราได้หน้าลายมาแล้วใช่ไหมผมก็เปิดด้วย bet 9เลยนะครับแล้วก็ กดสู่ตามค่าแกนนะครับแต่ละค่าแกนนะ อันนี้ของผมนะครับ สมมติว่าเราเปิด bet 9นะครับ หน้านี้ มันไม่จ่ายนะคือหมดเพราะมันไม่แตกนะครับ ก็จะขึ้นเป็น bet 15เลยนะของผมนะ อันนี้คือโยกของผมนะครับผมจะขึ้น bet 15เลยนะครับ นะ พอขึ้น bet 15ปั๊บเนี่ยลุ้นอย่างเดียวเลยครับตกลงจ่ายนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เรามั่นใจว่า bet 15มานะครับ เราเปิด bet 15เลยครับ ถ้าได้คือได้นะแต่ถ้าไม่ได้นะครับ เริ่มเล่นอีกรอบนะครับ เล่น bet 9เลยเพื่อนรอบนี้ นะผมว่ามันจะมานะครับส่ง bet 9 bet 15นี่นะครับ เมื่อวานผมเล่นทั้งวันนะเพื่อน bet 9 bet 15เนี่ยครับ วัดกันนะครับ ตามวิธีการกดนะผมไม่แน่ใจว่า วิธีกด มันหรือว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ แต่ของผมผมลองกดตามสูตรที่ผมได้คิดไว้นะครับ มันก็ได้อยู่เมื่อวานนะได้ทั้งวันเลยนะครับ ไม่ bet 9กับ bet 15เนี่ยจะมานะครับ ถ้าเปิด bet 9 bet แรกมาก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเปิดแล้ว bet 9มันไม่จ่ายนะครับ ผมเล่นรอบใหม่นะครับ เล่นร้านหน้าเดิมนะแล้วก็ ยัด bet 15นะครับ แต่ให้นะเพื่อน แต่เพื่อนต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่เฮ้ยตังค์จะหมดแล้วเรากดหยุดก่อนไม่ใช่เพื่อนวัดไปเลยครับ หมดคือหมดครับ ชูมาโลมาจะแบบนี้แหละครับวัดใจครับ เฮ้ยทุน100กล้าไหม หมดเป็นหมดเพื่อนเชื่อผม ถ้าหมดก็พักก่อนเลยครับ <laughs> เนี่ยครับสูตรค่าแกนผมนะอันนี้64,000นะครับ ผมดูแล้วเมื่อกี้ค่าแกน64,000นะครับ กด auto turbo ไปหมด10รอบนะครับ ผมเปิดด้วย bet 9แล้ว ก็จ่ายอยู่นะ bet 9นะครับ แต่ถ้าหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเล่นหมดเลยนะครับ แสดงว่า bet 9ไม่จ่ายนะครับ รอบนี้ต้องไป bet 15เลยเพื่อน เพราะว่าผมเล่นทั้งวันแล้วอยู่แบบนี้เลยครับ bet 9 bet 15ครับ19ไม่มา15ยัดเลยครับ พอมาดูอีกเล่นอีกเวลาหนึ่งตบ bet 15เอา15ไม่จ่ายเพื่อน ผมเลยลงมา bet 9นะครับ เล่นใหม่นะตั้งค่า bet 9เปิดนะจ่ายครับจ่ายของผมมันผมช่วงนี้จะเป็นหน้าหุ่นนะครับของผมเล่นเล่นแล้วมันแตกนะครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับ ทุกคนมีอยู่แล้วครับ skill เป็นของตัวเองนะครับ แค่เพื่อนๆลองค้นหาดูนะครับ แล้วจะเจอครับ เชื่อผม นะ ส่วนที่เขาเล่นกันก็เราดูเป็นแนวทางได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทำตามทุกอย่างนะครับ ก็เหมือนที่เขาบอกกันนะครับ ดูเป็นแนวทางได้ครับ แต่อย่าทำตาม เพราะว่าทุกคนมีแบบเป็นของตัวเองนะครับ เชื่อผม ลองหาดูครับเพื่อน รับรองครับ
ก็เหมือนกับเกม Street Fighter นะครับเพื่อนแต่ละตัวละครนะครับ จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับริวกับเคนนะครับสำนักเดียวกันแต่ว่า skill ไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันนะครับนะประมาณนั้นเลยเพื่อน ทุกคนมี skill เป็นของตัวเองนะครับลองค้นหาครับแล้วเพื่อนจะเจอครับพอเพื่อนเจอปั๊บแล้วเพื่อน จะไม่มีคำว่าผิดหวังครับกับโรม่า นะ เสียดายครับบางคนเติมที่ 3,000นะครับหมดนะครับ นะลองเช็คไลน์เช็คอะไรก่อนนะครับเพื่อน ไม่ใช่เห็นเขาเล่นแล้วเติม 3,000 ตามนะครับ แล้วไปปั่นปั่นตามเขานะครับ เชื่อมั่นในตัวเองครับเพื่อน ของคนอื่นดูเป็นแนวทางได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนสวัสดีครับ